โอเค ตอนนี้เรามาถึงร้านเถียงนาแล้วนะ อยู่ด้านหลังเนี่ย นี่เรือสายนี้ ลืมเอา GoPro มา เตรียมตัวบ้าบอมาก ใส่แบตอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้ใส่กระเป๋ามา โอ้ไม่หลังตรงนี้บ่อยๆเลย โอเค มาดูด้านหน้านะครับ นี่นะเดี๋ยวให้ดู นี่เถียงนา โอเค ขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงนี้แล้วยังไงก็ต้องได้ ไปดูการตกแต่งเนาะ โอเค แล้วก็ขอ สวัสดีครับ มีร้านโบลิ่ง สวัสดีฮะ ทางนู้นได้เลยครับใช่ครับ อันไหนแล้ววะ อันไหนแล้ววะให้ลอง น่าจะอันนี้มั้ง จำไม่ได้แล้วว่าอันไหนที่ แป้งให้ลองเนาะ น้อง request มา แต่อันนี้ก็น่ากินนะเดี๋ยวเราจะลองอันนี้นะฮะ อันนี้ก็น่ากิน ครัวซอง อ่านไม่ออกเลย นี่ก็น่ารัก น้องจะให้ลอง2อันเดี๋ยวเราลอง2อันเนาะ เดี๋ยว บรรยากาศสวยนะ อยากได้ ตอนนี้ครับ วันนี้อ๋อได้ฮะ โอ้มีน้ำด้วย นี่เลยนี่เลย เดี๋ยวแป้งลอง อันนี้ลายมันเนาะ โลโก้ เอา Vanilla Dirty ครับ ครับแล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะ
ตัวนี้เป็นครัวซองค่ะ
ตัวซองเป็น original เลยใช่ไหม เอาตัวนี้อันหนึ่งครับ ครับผมแล้วก็ ตัวนี้ฮะ อ่านไม่ออกเลย <laughs>
อย่างอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
แค่นี้ครับ
ได้ค่ะขอทราบชื่อคุณลูกค้าด้วยค่ะ
ซุปฮะ
คุณซุปนะคะ
นั่งข้างนอกได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ของคุณลูกค้าจะมีเป็นมินิครัวซองแอลมอนด์แล้วก็ vanilla dirty นะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ จ่ายเป็นแบบไหนดีคะสแกนจ่ายหรือว่าเป็นบัตรเครดิต
อ๋อต้องให้ถ่ายใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวขอโอนจ่ายก็ได้ครับ มีกาแฟหลากหลายเมล็ดนี่ โอเคเดี๋ยวเราได้ลอง Dirty วานิลานะ ให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราไปนั่งข้างนอก อืม เฮ้ย นี่บรรยากาศเราถ่ายจากด้านนอกนะ โอเค นี่สิ่งที่ได้มาคือ วานิลา ได้ยินเสียงไหมไม่รู้ วานิลานะฮะ Vanilla Dirty แล้วก็ จ้ะ จะกินหมดไหมวะ
มีเครื่องดื่มไหมคะ
นี่ได้แล้วครับ โอเค นี่เราทำตาม request ของ เจ้าแป้งนะ ได้มา2ชุดแต่เดี๋ยวให้ดูฮะ สิ่งที่แป้งมาลองเนาะอันนี้น่าจะเป็นตัวนี้นะครับที่เป็นตัวซองตัวธรรมดาแหละ original เนาะเพราะอีกอย่างหนึ่งคือเป็นอัลมอนด์ น่าจะใส่ icing แล้วอัลมอนด์มา โอเค ครัวซองของเถียงนา แล้วก็อันนึงคือนู่น เขาเรียกว่าอะไร Dirty Vanilla นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองดู ที่สั่งมา2อัน สรุปให้ดูเลยกัน อันหนึ่งที่เป็น original เนี่ย ก็จะมี <coughs> ความเป็นเนยๆและความหอม กินแล้วต้องกินที่ร้านแหละ กินตอนที่มันร้อนๆมันจะอร่อยแล้วมันหอมดีอะครับ อันนี้กินไปครึ่งหนึ่งแต่ตอนที่กินหมดไปแล้วเนี่ยคือครัวซองที่เป็นอัลมอนด์ น่ะ ข้างนอกที่มันโรยอัลมอนด์แล้วก็มี icing ใช่ไหมข้างในมันจะมีตัว มีไส้มันอะมีไส้มีแยมอยู่อะ หวาน อร่อยนะเราชอบแต่ รวมๆพอกินหมดมันใหญ่เหมือนกันนะแล้วมันก็จะหวานไปนิดนึง แต่โดยรวมแล้วอร่อยแหละ วันนี้ก็มา test 2อันเป็นครัวซอง2แบบ ให้ ก็ เถียงนา ตัวโลโก้ก็จะเป็นรูปของเห็นไหมฮะตัวโลโก้จะเป็นรูปเขาเรียกว่าอะไรวะนี่แหละเป็นรูปครัวซองนี่แหละแล้วก็จะมีต้นไม้แล้วก็เถียงนาอยู่เอ้ยแล้วก็ ถ้าบ้านทางใต้เรียกว่าขนำ <laughs> ก็ภาษาอีสานแล้วเนาะเถียงนา เนี่ย แต่คือชื่อเถียงนานะแต่ข้างในดูเป็นแบบ <coughs> เป็นฝรั่งมากตกแต่งเป็นแบบ ตะวันออกมาก เอ้ยตะวันตกมาก โดยรวมแล้วอร่อยครับ ก็ ถือว่านี่ ตาม request ของคุณสรารัตน์นะครับผมได้ทำให้แล้วนะ อร่อยดีน้องต้องลองน้องต้องมาอีก ก็ คลายๆตัวเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันแล้วกันน้อง โอเคกินไรกันดีวันนี้มา test ให้ของคุณสรารัตน์ก็เรียบร้อยแล้วครับเขียงนา เป็นโคซองแล้วผมก็ได้ลองเป็นกาแฟเป็นตัว Dirty โอ้ย กินหมดไม่ได้บอกเลย Dirty ตัววานิลาครับ ก็ ตอนแรกๆข้างบนก็ไม่รู้สึกหรอกเพราะมันกลิ่นวานิลาแต่ข้างล่างเนี่ยพอท้ายสุดที่มันเหลือช็อกกาแฟแล้วอ่ะ มัน เรียกว่าอะไร มันเข้มมาก เขาไม่รู้ว่าใช้ตัวเมล็ดอะไรนะฮะแต่ว่าก็จะมีความรู้สึกติด fruity fruity หน่อยๆก็อร่อยดีเนี่ยท้ายสุดนี่ยังขึ้นกลิ่นอยู่ในจมูกอยู่เลยโอเควันนี้หมดแค่นี้ละกันโอเคครับขอบคุณนะครับ